อยากได้แบบ feel แบบเป็นธรรมชาติ
นั่นยิ่งแหงไป
ทุกคนครับน้องครีเอทีฟเขามาขอผมครับว่าอยากดูคลิป Drop Test เวอร์ชันผู้หญิงแต่ขอแบบ real ๆในชีวิตประจำวัน เราเลยตัดสินใจทำ One Day with พี่วีให้ดูกันนะครับ และเดี๋ยวจะไปชวนน้องในออฟฟิศ Drop Test ให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันฮะ ไอการทารองพื้นเนี่ย เป็นปัญหากับผม มายาวนานมาก ผมนะสมัยตอนทำคลิปแรกๆไม่เคยสนใจเลยตากล้องแม่งก็ไม่สนใจไม่มีใครสนใจเลยเคยมีคลิปกระเป๋าอยู่คลิปหนึ่งอะ อย่างอุบาทแล้วแม่งก็ปล่อยออกมาอย่างนั้นอะอันหนึ่งที่เราเรียนรู้อะคลิปมันอยู่ถาวรแล้วพอนานๆเข้าบางทีคนมันดูเป็นแสนคน หนักเข้าอีกเวลาไปต่างประเทศเนี่ยเจอ partner มันบอกมันดูคลิปผมด้วยได้ไหมทุกคนต้องได้แหละเพราะว่า จะ9 โมงแล้วนะครับยังไม่เสร็จอะไรเลยอ่ะ หมุนแบบ <laughs> โอ้ย GoPro เอ้ยมึงจะรอดไหมเนี่ย เช็ด แค่ ทุกคน อะไรขูดกันอะไรวะ GoPro กระแทกตะกี้แตกเหรอแล้วชิ้นไหนไปชนเนี่ยโอ้มึงแม่งหยิบมาใช้วันแรกก็อะไรเนี่ยโอ้ โห ครับ อ๋อได้ครับ ทุกคนเข้าใจสาเหตุที่ผมได้ drop test หรือยัง บ่ายโมงเรามีประชุมแล้วก็ไอ้บ่ายโมงครึ่งเรามีประชุมแล้วก็บ่ายสองครึ่งก็มีประชุม ไอ้เชี่ยแล้วไป drop test ตอนไหนวะครับบ่ายครึ่งครับเดี๋ยวประชุมกับทีมหูฟังครับ คนเนี้ย
<laughs> ตัวเองไม่มีพิรุธเลยมั้ง
แล้วเราคุยกับเนี่ย One Day with พี่วี ครีเอทีฟสุดสวยของออฟฟิศ
เซ็กซี่ซูซ่า
ไปแล้วจะทำวันเกิดพี่ถอเซอร์ไพรส์เรา
คนเนี่ย
ไม่ทำงาน
ที่นี่เขาก็อยู่กันอย่างอบอุ่นอย่างเงี้ยแหละครับ ยอดขายแบบโทรไปเลยก็ยังทำได้แต่ขอแค่
ควบคู่ไปด้วยมันต้องลดราคามาเหลือสักราคาตั้งต้นห้ามพูดถึงการถ่ายวีดีโอมาทำอะไรเลย
ประชุมต่อไปนะครับเราประชุมกับ เรื่องเตรียมทำคอนเทนต์นะครับอันนี้อยู่กับ ออนนะครับแล้วก็ดานะครับนี่นะครับแล้วนี่ก็น้องแปนน้องแปนจะแบบนี้มาแปนทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
ทำไมต้องออกจากกล้องตะกี้ด้วย
เมื่อกี้คอมมันลำโพงไม่ดังครับ
ไม่สบตาเราด้วยนะไม่ยอมสบตาเรา วันนี้เราทำนั่น One Day with พี่วี แล้วก็เขาแบบอยากได้เป็น feel แบบ drop test จริงๆออนเสนอไม่ใช่เหรอเอาจริงๆใช่ไหมมันไม่ได้ทำ drop test นานก็เลยอยากได้ drop test แบบ feel แบบผู้หญิง drop test ออนล่าสุดทำมือถือตกท่าไหน
คือแบบว่าเปิดประตูแล้วมันก็ปลิวไปกับประตูเลยค่ะ
โอ้โห ขอน้องออนนะครับมือหนึ่ง content writer เรานะครับจะมา drop test ให้อัดเครื่องคุณชอบตัวไหนอันนี้เลเวล2ยอดนิยมร้านเรานี่
เอา
เอาตัวไหน
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
เคสไหน
ลูกรัก
ลูกรักด้วยลูกรัก เรื่องราวมันเป็นแบบปั๊บแล้วก็ ปิ้ว
ปล่อยประตูพร้อมเคส
ปุ้งแล้วเคสก็ลอยออกไป
ใช่
ชนปุ้งปังปุ้งปัง
แล้วก็ร่วงลงพื้นปัง
ได้ ทำให้ดูหน่อย แต่ว่าไปเที่ยวอาปาปั๊บแล้วก็
เปิดอย่างนี้ แล้วแบบ
เถื่อนจริงอะ ตกไปแล้วพี่ ไม่มีอะไร ทำคอนเทนต์ขอโทษทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
มือสั่นเลยพี่วี
สภาพดีอยู่นะเคสเน็ตกันได้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะเครื่องยังไม่เป็นไรนะนี่ มันก็ดูรุนแรงอยู่เนาะในเมื่อเราเริ่มแล้วเราก็ไปต่อเนื่องเลยแล้วกัน
ตกจากบันไดค่ะกลิ้งลงจากบันไดมา
เลเวล2แต่เป็นบันไดเหรอก็เถื่อนไปนิดนึงนะแล้วตอนนั้นทำอะไรอยู่กำลังเดินอยู่ใช่
ตอนนั้นก็ถือกำลังแบบเออเออเออแล้วก็ เอาหรือยังคะ
เอาเลยเอาเลย
เออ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 แล้วก็ น้องยังอยู่ดีไหม
เถื่อนมากเลยอ่ะ โอเคยังอยู่ดีอยู่นะยังผ่านอยู่นั่นแหละครับ drop test สไตล์แบบผู้หญิงนะครับ ไปดูกันต่อครับขอบคุณน้องหยกจ้ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ขอด่วนสุดไปเลยค่ะ
วันนี้เป็น vlog พี่วีนะคะ
ค่ะต่อไปนุชจะมาบล็อกเขาคุยงาน
เขานั่งเมาส์อยู่ค่ะ
อันนี้น้องนุช content writer ของเรานะครับจริงๆดูแลเรื่องเขียนคอนเทนต์ของตัวดิสนีย์ไอเดียตั้งต้นใช่ป่ะไอเดียตั้งต้นที่เป็น เรื่องว่าเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสติทอะไรเงี้ยก็เป็นไอเดียน้องนุชนะเนี่ย
แต่ว่าโดนตัดทิ้งหมดเลยจับมาปุ๊บแล้วมันก็ร่วงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันถือของเยอะๆอะไรเงี้ยถือแบบอย่างเงี้ยแล้วมันร่วง
เนี่ยเป็นอะไรกันถือของเป็นทุกคนเลยตัวนี้มีชื่อเล่นว่า
น้องถั่ว
เก่งมาก เรื่องราวมันเป็นยังไง
แล้วก็แบบ จับจับแล้วมันก็แบบร่วงอะไรอย่างเงี้ยร่วงอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องไปยัง
ใช่
ไปแล้วครับขอบคุณน้องนุชนะครับไปหาคนอื่นดีกว่าอันนี้น้องพลอยที่อยู่ marketing เหมือนกันนะ ครับ
Case-Mate Garage Marble ค่ะ
อ้าว
MagSafe ไปวางไว้สมมติว่าเป็นบันไดบ้าน แล้วแบบเป็นบันไดพี่วีนึกถึงบันไดขึ้นมาใช่ไหม
อ่า
แล้วมันก็จะเป็นเลี้ยวขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่าอ๋อ
แล้วมันจะมีแบบไอ้ตัวโค้งและตรงโค้งมันจะมีที่วาง
อ๋อ
แล้วมันวางอย่างเงี้ยแล้วมันก็วางได้พอดีแต่ตอนรู้อีกทีคือโทรศัพท์อะ อยู่บันไดขั้นที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะ
ก็เดี๋ยวให้น้องพลอยพาไป drop test นะครับ
เนี่ยตรงเนี้ย
อ่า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 
ไม่ก็คือแบบเนี้ยวิ่งขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็วางพรึบ
เออเออเออ อ่าแล้วเธอก็วิ่งไปแล้วก็วิ่ง
แต่ว่าแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบเนี่ยมือเสื้อมันน่าจะไปเกี่ยวโดนแล้วมันก็
เออ เกี่ยวโดนแล้วก็
เช็ค ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเพราะตอนนั้น
Case-Mate Garage Marble
เธอก็ใส่ Case-Mate อยู่ใช่ไหม
ใช่ ตอนนั้นคือ Case-Mate Garage Marble แต่ตอนคือพอใช้ iPhone 11 ไง มันก็เลยยังไม่มี
อ่า
MagSafe อันนี้มี MagSafe แล้ว
อ๋อเป็นตัวเก่าซึ่งตัวนี้ก็ รอดเหมือนกันเฮ้ยมันสมจริงมากเลยครับขอบคุณน้องพลอยจ้ะได้ขอบคุณน้องพลอยมากนี่เครื่องยังรอดอยู่จ้าไปอันนี้ห้องครีเอทีฟทุกคน ประชุมกันอยู่หรือเปล่านะประชุมกันอยู่หรือเปล่านะ อุ้ยสวยอ่ะ
อืม
พอดีเลยอ่ะ brilliant brilliant ข้าวฟ่าง
ค่ะสวัสดี
ดูแลครีเอทีฟสวัสดีค่ะ
เล่นโทรศัพท์
เครื่องนี้ป่ะเครื่องนี้ได้ป่ะ
ใช่ค่ะล่าสุดเล่นๆไปอย่างเงี้ยก็ลื่นตกไปเลยอะ
อุ้ยเราอยากได้อันนี้เราอยากได้อันนี้ brilliant พอดีเป็นตัว Case-Mate อันใหม่โอ้จะได้ drop test เฮ้ยอันนี้ไม่เคย drop test มาก่อนด้วย
เล่นๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้มีคนใจหายจริง
สวยมาก วูบดังปุ๊กโอ้ เฮ้ยอันนี้ขึ้นกล้องมากเลยอ่ะสวยมากเลย
ใช่ไหม
ได้ก็น้องหยกโอ้แต่ตะกี้หล่นดังปุ๊กเลยทุกคน
น้องหยกอะไรเข้าฟาง
น้องข้าวฟ่าง
ว้าว
ถูกเกรงสุด
เล่นอะไรกันนะ
พูดมากสวัสดีเพื่อนน้องกระดกเป็นครีเอทีฟคือกระดกอ่ะเป็นคนแบบที่ดูโปรเจกต์นี้ด้วยแล้วก็ไม่พอใจมุมกล้องของเขาแต่เขาอะบอกนะว่าแบบถ่ายเป็นธรรมชาติ joy ๆ
ก็มันธรรมชาติ
joy ๆไม่ต้องคิดเยอะเลือกเคสก่อน
อ่ะ อ่ะเป็นหนูคิดว่าหนูจะใช้อะไร เคส
HR ฝากจัดการคนนี้ด้วยเดี๋ยวเอาออกจากระบบวันนี้เลยนะ
ไม่ ใช้อันนี้ทวิงเคิล ชอบไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์อย่างเงี้ยแล้วแบบเต้นเต้นอยู่ก็ตก
เต้นยังไงคะ
เต้นยังไงนะ นี่ไงนี่ไงตรงนี้เหรอ
<laughs>
เผื่ออยากถ่ายก็
อ๋อไม่ถ่ายรูปพอดี พอดี
โอ้ยไม่ได้ตั้งใจเลยใจหายวาบ อุ้ยไม่เป็นไรเลยเห็นไหมล่ะเลนส์กล้องไม่เป็นไรนะครับกล้องหน้าปกตินะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับปกติครับวิดีโออัดได้ครับติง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 ปกตินะครับขอบเคสไม่เป็นไรครับ
จบยังไง จบไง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 
ฝากด้วยนะครับ
ไม่ใช่ ผ่าน
ผ่าน
สาบัวยุ่งไหมครับ จะไม่ยุ่งนะ สาบัวจริงๆตอนนั้นไม่รู้ตอนในอาร์มมีใครจะเห็นเปล่าแต่คือสาบัวจะไปด้วยใช่ป่ะ
แวบๆใช่ค่ะแวบ
ได้ข่าวว่าเป็นเพื่อนกับในอาร์ม
ๆสาวเป็นเพื่อนเขาแต่เขาเป็นเพื่อนสาวไหมไม่รู้
ไปทักสาบัวปกติอยู่ Business Development ก็จะ co กับ partner ต่างๆ
ค่ะ
425
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาวางบนเตียงแล้วมันจะเผลอแบบปัดสักอย่างนี้
คุซุมิ Purple นะครับแล้วทำไมถึงเผลอไปปัดอ่ะ
เราหลับใช่ไหมพอ
เรารับไปแล้ว
หลับแล้วก็เล่นเล่นไปแล้วก็หลับปึ๊บ
แล้วก็วาง
แล้วก็วางมันก็อาจจะแบบมือไปปึ๊บอย่างเงี้ยมือไปปึ๊บอย่างเงี้ย อีกค่ะ
อ๋อประมาณนี้คือเป็น
ใช่
feel แบบหล่นก็ยังอยู่รอดปลอดภัยไม่มีปัญหานี่ตัวสีทองนี่โดนมาหลายรอบละก็คือได้ใช้แต่ที่นี่เอาจริงๆนะน้องทุกคนที่แบบทำ drop test นี่ไม่มียั้งมือเลยนะพอรู้ว่าไม่ใช่เครื่องตัวเองก็เต็มไม้เต็มมือทุกคนนะครับขอบคุณสาบัวจ้ะ
เต็มแม็ก ขอบคุณค่ะ
อันนี้ห้องสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่วี
น่าจะสุดท้ายแล้วครับคิดว่า
เอิญสั่งของมาพี่วี
เอิญสั่งอะไรมา
เอิญสั่งของมาครับ
เอิญสั่ง FedEx เหรอ มันคืออะไรอ่ะ คือหมีโกรธ อยู่กับน้องเอิญน้องเอิญตำแหน่งคือ International
International Purchasing Officer ค่ะ
ปกติก็คือดูแลจัดซื้อกับ partner ต่างๆล่าสุดทำโทรศัพท์ตกยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ ตกจากอ่างล้างมือค่ะ
ไม่วางข้างใน
เรารีบไงค่ะแบบออกจากห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็วางแล้วเอาล้าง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 แล้วพอจังหวะจะหยิบอ่ะก็แบบมือไปปัดอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องเป็นไง
ก็ดีค่ะสภาพยังดีเพราะว่าใช้เคสของ425เองค่ะ
ดีเพราะว่าใช้ โอ้ ตายพนักงาน425จะต้องใส่เคสเป็นคล่องทุกคน
เราเดินออกมาจากห้องน้ำอ่ะ
ไม่เดินมาจากข้าง
เดินออกมา
อ่ะ ไหน
แบบว่า
อ่ะล้าง
อะไรอีกอะ
อ่ะล้าง
อะไรอีกอะมันก็จะเป็นสภาพนี้เลยอะ
ไหนขอดูเครื่องหน่อยโอ้ น้องเขาหล่นกันบอกทำจริงแต่ไม่มีใครยั้งนะถือว่ารอดปลอดภัยนะครับถือว่ารอดปลอดภัยโอเคขอบคุณน้องเอิญจ้ะ
425
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า ครับผมก็อันนี้กลับมาที่ห้องทำงานเรียบร้อยแล้วจริงๆก็สนุกดี <laughs> ให้น้องก็ลอง drop test กันจริงๆก็แปลกใจนะคือบางอันก็ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เราเคยทำถามลูกค้าแต่บางอันก็แปลกอย่างแบบน้องผู้หญิงบางคนก็คือถือของแล้วก็ทำหล่นก็แปลกเหมือนกันจริงๆเคสร้านเราก็ดีนะเนี่ย แต่ว่าจริงๆผมถึงเวลาต้องรีบเคลียร์งานตัวเองแล้วครับทุกคนไม่ได้กลับบ้านไปก่อนครับเดี๋ยวไปทำงานก่อน ทุ่ม 10แต่ว่าทุกคนรักองค์กร <laughs> ไม่ใช่เลยหรอกงานมันแน่นจะกลับแล้ว กลับแล้วนะทุกคน มืดไปสินะ ทุกคนเห็นอะไรบ้างไม่เห็นอะไรเลย กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นวันที่เหนื่อยเหมือนกันนะฮะเสียดายที่แบบถ่ายบนรถเนี่ย ถ่ายไม่เห็นนะครับก็ปกติ one day ของผมก็จะประมาณนี้ครับส่วนใหญ่คือทำงานก็ที่แตกต่างจริงๆคือปกติมันไม่ได้มีเวลาไป drop test อะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอกบางทีก็อยากให้ดูอยากจะบอกว่าไอ้ที่แบบเรา drop test กันแบบเนี้ยเราก็ทำกันจริงๆนะเราก็มีทดสอบกันเองจริงๆตอนที่แบบไม่ได้ถ่ายกล้องเพราะว่าเอาไว้ขัดเคสกันกระแทกเลยว่า1 2 3แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ entertain ขนาดนี้นะครับก็คิดว่าคลิปนี้จริงๆแบบน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนที่อยากเห็นว่าเคสกันกระแทกเลเวล2ของจริงใช้แล้วแบบมันเป็นยังไงนะน่าจะเห็นภาพได้ดีมากขึ้นนะครับหวังว่าจะสนุกกันนะครับ one day ครั้งแรกถ้าเกิดดูแล้วชอบไม่ชอบหรืออยากดูอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับและยังไงฝากกดติดตามฝากกด subscribe channel ของ 425degree ด้วยนะครับให้เรามีคอนเทนต์ดีๆมาให้ดูกันนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ 425degree.com รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ